เอาล่ะทุกคนวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับ Love Live School Idol Festival อี เอ็น อีกแล้ว คือนี่อัดตอนที่แบบว่า ง่วงนอนอยู่ กำลังง่วงนอน แต่คือเราไม่อาจนอนแล้วเพราะว่ามันเย็นแล้วนั่นเองนะจ๊ะ <laughs> ก็เลยอัดคลิปทำให้ตัวเองตื่นละกัน โอเค ซึ่ง เราก็กลับมาอีกแล้วกับ Scouting เขาหายใจแล้วอะ Bubble Set step ที่สามแล้ว คือไม่อยากจะเชื่อว่าตัวเองจะเก็บ ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ สรุปก็ยกให้น้องเต็มโควต้าอีกแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ คือไม่อยากจะเชื่อตัวเองเลยอะ คือคลิปที่แล้วที่เราสุ่มไปคือวันที่หนึ่งใช่ปะ คลิปเนี้ยอัดวันที่สองเว้ย คือใช้เวลาปั่นใจแค่เพียงแค่วันเดียวอะ ปั่นได้ไงวะ งงมาก คืออันเนี้ยปั่นแบบว่า คือครั้งเนี้ยถ้ามันหมดแล้วก็คือมันหมดจริงๆแล้วเว้ย คือเราปั่นแบบไอ้ การ์ดที่แจกจาก April Fool Day อะหมดแล้ว เราปั่นครบทุกใบแล้วเว้ย คือไม่เหลือแล้วจริงๆ คือถ้าอันเนี้ยหมด มันหมดแล้วแหละ ก็คือถ้าสุ่มครั้งนี้แล้วก็คือว่าเราคงต้อง เก็บจากที่เขาแจกแล้วเนาะ หรือไม่ก็การ์ดที่เราไม่ได้ไอดอลไลท์ แค่นั้น คือตั้งแต่ไออันเนี้ยเข้ามา มี มีความรู้สึกว่ามันช่วยได้เยอะมากเลยนะ เออเออ แล้วคืออันเนี้ยที่เห็นก็คือมี สามสิบห้า เจมถูกปะ ก็คือขาย สิบห้า เจม ก็คือจะมาแลกจากอันเนี้ยนี่แหละ ก็ครบ ห้าสิบเว้ย คือตรงนี้แต้มก็จะเก็บใกล้ครบ สองล้านแล้ว คือตอนแรกกะว่าจะเก็บไปครบ สองล้านแล้วเอามาสุ่ม แต่คิดไปคิดมาก็คือน่าจะไม่ทัน ก็น่าจะไม่ได้อัดคลิปตอนที่สุ่มอันนี้ให้ดูเนาะ อืม โอเค ถ้าเราสุ่ม ห้าสิบ เจมมันจะได้ แต้มตรงนี้มาสองแต้มเนาะ ก็น่าจะได้ไอ้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า point พอดี นี่คือตรงนี้เว้ยที่เราจะมาแลกก็คือแลกเจมสามครั้งก็คืออีก สิบห้า เจมพอดี ตอนแรกอ่ะจะแลกไอ้ scouting สิบเอ็ด ครั้ง แต่พอคิดไปคิดมา คือเปอร์เซ็นต์ rate ในตั๋วนั้นนะก็คือ ยู อาร์ จะ หนึ่งจุดศูนย์ห้า แต่คืออันเนี้ยมัน rate เปอร์เซ็นต์มันเยอะกว่าก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วคือถ้าเกิดเราสุ่มครั้งเนี้ยเราจะได้สุ่มฟรีด้วย ซึ่งครั้งที่สี่อ่ะมัน rate ห้าเปอร์เซ็นต์ เว้ย get ใช่ปะ เออ แล้วเราก็จะได้ตรงนี้พอดี ไอ้ blue ticket เอาจริงๆนะ ถ้าเกิดเราเก็บใจมาสุ่มตรงเนี้ย เราคิดว่าเราได้ลิโกะแล้วอะ <laughs> เอาจริงๆ แต่คือมันมี ยู อาร์ แค่ใบเดียวไง เพราะว่าเรากลัวมันแบบมันไม่ออกอย่างเงี้ย อืม อันเนี้ยมันมีเปอร์เซ็นต์ rate ออกเยอะก็เลย เออ ช่างมันเถอะ เอานี้ก็ได้อะไรเงี้ย
今度はあなたが美味しいお店を
อืมโอเค งั้นเดี๋ยวเราไป
課題がたまると大変だから、
แลกกันก่อน
毎日少しずつ進めておこうね。
แลกทั้งหมดสิบห้า gem เนาะ โอเค หนึ่ง สอง สาม โอเค แลกมาแล้ว ห้าสิบพอดีเป๊ะนะทุกคน
ニコの知られざる
อันนี้ก็คือเอานิโกะมาตั้งจาก part ที่แล้วที่เราสุ่มได้น้องเนาะ โอเค ก็คือเข็มกลัดเอา Scout Master เลยจ้ะ คือเอาจริงๆป้าคือยอมใจตัวเองมากที่สามารถเก็บได้ครบขนาดเนี้ย เออ คือแบบ คือด้วยความที่มันไม่มีอะไรทำเว้ยทุกคนเข้าใจป้าคือวันๆอยู่แต่บ้านอย่างเงี้ย ลงไปลงไปซื้อข้าว ล่างตึกไม่ถึงสิบเมตร ขึ้นห้องจ้ะ แค่นี้ แค่นี้เลย <laughs> แล้วก็มานั่งเล่นเกม คือมันไม่มีอะไรทำจริงๆทุกคน กินนอนอยู่แค่เนี้ย แล้วก็มาปั่น โอเค เรามีโอกาสสองครั้ง rate สามเปอร์เซ็นต์กับ rate ห้าเปอร์เซ็นต์ คือถ้าเกิดครั้งเนี้ยน้องไม่ออกอ่ะ คือ คือมันแบบ what เลยอ่ะ คือแบบ โอ้ my god มันไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดแล้ว เก็ตปะ
どうですか、
โอ้โห
この大きなシャボン玉。今日一番の出来栄えですわ。
คือ ใจเริ่มไม่ดีแล้วว่าไดอาร์ออกมาอย่างเงี้ย คือ คือไดอาร์คือแบบเราขอเหอะ คือเลิกออกมาได้แล้ว เลิกออกมาหลอน เลิกออกมา ให้เราได้แล้วอะ ใบเซ็ตเนี่ย คือขอเถอะ จริงๆ
大きなシャボン玉ができると。
โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่า
お知らせ。
ฮานามารุมา
でもそんな感じ。
<sighs> คือปั่นแทบตายเลยนะเว้ย คือเรายอมพลีทุกอย่างเพื่อเซตเนี้ยจริงๆ แต่เติมเงินไม่เติมนะ คือเติมไม่ไหวอ่ะ มันเลิฟไลฟ์คือเติมแม่งแพงโคตรเลยอะ แพงแบบ เฮ้อ ขอ ยู อาร์ เถอะ คือตอนเนี้ยเราไม่รู้เราจะพูดอะไรแล้วอะ คือถ้าน้องไม่ออกอีกก็คือ อยากตาย <laughs> จริงๆ คือมันแบบโอ๊ย คลิปนี้ก็อาจจะบ้าๆหน่อยเพราะว่าบวกกับความง่วงนอนด้วย แต่คือเราก็ไม่อยากนอน เข้าใจปะ เออ โอเคมา ไป ห้าสิบเต็มหนึ่งครั้ง กับฟรีหนึ่งครั้ง โควต้าเนี่ยเราให้เต็มเลยนะ ร้อยห้าสิบ เก็ตไหม ถ้ามาริกาโยรับฟังอยู่ช่วยตอบเราด้วย ใช่นี่ ไม่ไหวแล้ว โอ เอ เอส อาร์ สอง ก็ถือว่าโอเค โอเค เรา เราไม่ได้ เราโอเคนะที่ เอส เอส อาร์ ออก อย่างน้อย เอส เอส อาร์ ออกอ่ะ กูว่าละ <laughs> ไดอาร์ยูเตอร์ ให้คนอื่นมาบ้าง เฮ้ย โอเคก็ ครั้งนี้ก็เท่าที่เห็นมีรูบี้เท่านั้นที่ได้ใบใหม่ โอ้ยกูจะบ้าตาย ครั้งสุดท้ายนะทุกคน เรท ห้าเปอร์เซ็นต์
なんでたくさんディーブイディーを持って
เรท ห้าเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่แล้วอะเราได้ที่เราสุ่มตู้ limited เราได้ ยู อาร์ ตั้งแต่ step สามแล้วนะ
プレゼントが
แล้วก็ได้ step ห้าออกมาอีกใบหนึ่ง step ห้าและ step สี่ เอาล่ะ คือครั้งนี้ครั้งสุดท้ายของแท้แล้ว คือไม่มีปัญญาหาแล้วจ้ะ
ニコってさんみみみみみみみ
จบ โอเค No you are no I know กูจะร้องไห้ <sighs> ความพยายามของเราป่นปี้มาก จิกะก็รัวๆ แต่ว่าเราไม่โอเราโอเคอะที่ เอ เอส อาร์ ออก คืออย่างน้อยก็น่าจะให้โยชิโกะสักใบหนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าสำหรับเซตนี้ก็คือ ยอมแพ้จ้า
プレゼント
คือรู้สึกว่าเราเกลือมากเลยอะช่วงเนี้ย อควาแบบใจร้ายกับเราเกินไปอะ เราทนไม่ได้
ニコばかりじゃなく
โอ้ยกดผิด โอเค เดี๋ยวไปไอดอลไลจิกะ ไอดอลไลฮานามารุก่อน เราคงคาดหวังกับเซตนี้ไม่ได้แล้วใช่ไหม โอ้ย คืออยากได้มารีมาก
シャボン玉みたいな雰囲気の衣装って
แล้วคือมารีไม่ออกให้ฉันน่ะทุกคน
とっても綺麗ずら。見とれてしまうずら。
คือตอนนี้เราคิดอยู่ว่า
ニコと一緒に。
เราจะเผาจิกาสี่ใบเลยไหม
春ニコ。
แล้วก็ หา เอ เอส อาร์ อีกสักใบหนึ่งเผาได้ห้าใบเราจะไอดอลไลท์ได้ ยู อาร์ ได้ใบหนึ่ง ไม่เอาอ่ะ มันไม่คุ้ม งั้นไอดอลไลท์จิกะก่อน เพราะว่าจิกะเราอ่ะใช้เหมือนกัน เนาะ สี่ใบ Oh my god น่ารักมาก คือแบบ
今日のライブでは
คือเซตนี้มันแบบมันสุดๆแล้วอะคืออยากได้มาลีจริงๆนะเว้ย
客席からステージに向けてシャボン玉を飛ばしてもらうんだ。
<laughs> ทำไมถึงใจร้ายกันแบบเนี้ย
よろしくね。みんなの。
จิกาน่ารักมาก คือแบบเซตเนี้ยคือบอกเลยอะ คืออันดับหนึ่งในใจจริงๆอะ เออ น่ารักมากอะ คือทุกคนแม่งแบบสุดมากอะจริงๆ เอ้า แล้วเราเอาใส่แค่สามใบก็ใส่ให้หมดเลยสิ <laughs> เอาแค่แรยัดไปก่อน เอ้ย เอ เอส อาร์ ระยะด้วยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวไปอัพให้ระยะก็ได้ โทรศัพท์แหลกจ้า โอ้ย คือสวยมากอะ คือเซตนี้คือแบบโดนเซตนี้ตกมากอะจริงๆ อันนี้ไม่ได้เวอร์ แต่คือแบบมันเราชอบจริงๆนะเว้ย ใกล้เต็มแล้ว อัพให้เต็มเลยละกัน มีตรงนี้อยู่ โอเค ใบเดียวก็เหลือแล้วอะ โอ้ย กดผิด โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้เนาะ ก็คือไม่ได้ ยู อาร์ สักใบเลยจ้า โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกับความเกลือของเราเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย